เห็นว่าในปีนี้พีก็จะมีหนังของตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
ก็ ต้องรอดูกันต่อไปครับช่วงนี้กำลังมีการคุยกันอยู่แต่ว่าอยู่ที่ว่าสุดท้ายแล้วจะยังไง
ดูเหมือนติดใจแล้วเพราะว่าหลายเรื่องที่เล่นมาก็แบบประสบความสำเร็จตลอด
เดี๋ยว ก็มันมันเป็นอาชีพที่เราทำครับเพราะฉะนั้นต่อให้ประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จก็ต้องทำมาเป็นงานเราแล้ว
เห็นว่ามีหนังเรื่องใหม่ใช่ไหมคะพี่ค่ะ
ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการคุยกันอยู่ครับส่วนรายละเอียดที่ว่าแบบเอ๊ะจะโอเคไหมจะเล่นไหมอะไรเดี๋ยวเราต้องรออีกทีครับ
บทเป็นยังไงอะคะ
บทตอนนี้ยังไม่สามารถพูดได้อะครับตอนนี้ยังยังต้องขออ่านก่อนเพราะว่ายังอ่านยังอ่านไม่จบเลย
แล้วแนวหนังเป็นแนว
บทไม่โดนใจเราหรือว่าอะไรอะคะ
ยังอ่านไม่จบเลยครับยังยัง
มีเข้ามาหลายเรื่องไหมคะ
มันต้องรอเก็บเป็นเรื่องๆไปอะครับยังค่อยๆดูช้าๆดีกว่า
ก็คือถ้ารับก็คือรับทีละเรื่อง
ครับเหมือน
แสดงว่าเรื่องนี้ก็รอการตัดสินใจของเราเอง
ก็ต้องรอแล้วก็รอคุยกับทางเอ่อขั้นสุดท้ายอีกทีหนึ่ง
คือทางทางหนังเลือกเราแหละแต่เรารอเขาเขารอเราตัดสินใจ
ก็ด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวก็คุยกับทางพวกทีมงานอีกทีหนึ่งว่าว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
เป็นว่าต้องติดปัญหาเรื่องบวชด้วยหรือเปล่าหรือว่าไม่
ก็ ไม่เกี่ยวกันครับเพราะว่าเราค่อนข้างจัดสรรเวลาให้มันไม่โดนกันอยู่แล้วครับเพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ไปบวชแล้วก็ไปเก็บประสบการณ์ชีวิตต่างๆให้ให้ให้พร้อมก่อน
อันนี้เรื่องกลัวคนจะมองว่าเราแบบเหมือนแบบเลือกมากเลือกเลือกบทเลือกงานเยอะขึ้นหรือเปล่าคะพี
จริงๆเราเลือกกันมาตั้งแต่แรกแล้วครับเลือกตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเล่นเลยว่าเราจะยังไงเพราะว่าทำงานมาเราอยากทำให้มันดีครับบางบางอันเราทำมาถ้ามันไม่กินใจเราเราก็ไม่อยากเอาเวลาของตัวเองที่แบบ ลงไปใส่กับมันเยอะเพราะว่าการแสดงภาพยนตร์คือการที่เราแบบเลือกที่จะเป็นบุคคลคนนั้นเป็นเวลาแบบหลายเดือนนะคือถ้ามันไม่ไม่อยากทำให้เราตื่นเช้าไปทำงานมันมันจะทรมานเราครับ
อ่าอ่ะถามเรื่องบวชบ้างค่ะเป็นไงบ้างคะ เตรียมการเป็นยังไง
เพิ่งได้เพิ่งได้บทสวดมาครับเดี๋ยวกำลังจะเริ่มท่อง
อ่า
ก็ยากมาก
เออเออจากที่ดูคร่าวๆแล้วเป็นยังไงบ้างมันจะต้องแบบซ้อมฝึกตรงไหนยังไงบ้าง
ต้องซ้อมเยอะครับเพราะว่าตอนนี้มั่นใจว่าท่องผิดแน่ๆไปแล้วอายบวชคนเดียวด้วยครับ
อันนี้เป็นความตั้งใจของเราใช่ไหมที่จะบวชไม่ได้มีใครบังคับไม่ได้มีใครบอกเลย
ไม่มีเลยครับคือเหมือนอยากทำจริงอยากทำตั้งแต่เด็กแหละครับว่ามันเราแบบนับถือศาสนามาเราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งบ้างที่ที่แบบเราเป็นคนนับถือแล้วตอนนี้อยากเป็นคนที่แบบได้มีส่วนในการแบบเผยแพร่บ้าง
แล้วมีใครสอนฝึกแบบช่วยแนะนำเรื่องแบบร้องอ่าน บทสวดอะไรอย่างงี้
มีเอ่อทางทางวัดครับท่านท่านท่านพระเขาสอนให้
บวชถึงพรรษาไหมคะพี่
ไม่น่าจะถึงครับโอ้ถึงนี่ถึงนี่ชีวิตกระทบแหลกลานเลยครับก็
รู้ยังคะว่าวัดอะไรที่ไหนอะไรยังไง
ได้วัดแล้วครับเอ่อบวชวัดบวรครับ
วันที่ห้า
วันที่หกครับ
วันที่หกพฤษภางานนี้เพื่อนๆจะไปแน่นเลยไหมคะ
ใช่ แต่ใครมาก็ได้ครับถ้าถ้าอยากมาดูแบบโกนหัวก็มากันได้
มีบอกบอกไว้บ้างยังครับ
แล้วมีคนถือหมอนหรือยังคะ
นั่นไง
ตอนนี้
มีคนถือหมอนหรือยัง
ยังครับและน่าจะเป็นแม่
มีบอกบอกเพื่อนๆในวงการบ้างยังครับ
มีบอกกันไว้แล้วบ้างครับก็หลายๆคนเริ่มรู้ทุกคนก็มาถามว่า ทำไมอยู่ถึงบวชอะไรเงี้ย
แล้วเราตอบไปว่า
ก็ตอบว่าอยากบวชทุกคนก็บอกว่าเออก็ก็ดีก็ดี
การจะบวชสักกี่วันเนี่ยคะ
คือจริงๆตอนแรกดูดูฤกษ์ไว้แล้วครับท่านให้สองสัปดาห์ครับท่านบอกว่าไม่งั้นถ้าดูฤกษ์อีกทีคือแบบมันจะยาวกว่าจะกว่าจะสึกเลยครับ
เราก็